ดรีมอยากจะบอกแม่ทุกคน ที่เลี้ยงลูก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแย่แล้ว กังวลกลัวเกี่ยวกับเรื่องรายได้ จริงๆแล้วความแตกต่างนี่เราเอามาสร้างมูลค่าได้นะคะ อย่างดรีมเนี่ย ทำงาน ด้วยการที่ เราอ่ะ มีแรงบันดาลใจในการ เลี้ยงลูกมาก่อน แล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ยเขารู้ในสิ่งที่เรารู้มา เพราะว่าตอนที่เลี้ยงลูกเนี่ยค้นหาข้อมูลในการเลี้ยงลูกเยอะมาก ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ พบปะพูดคุยกันแบบ เจอตัวด้วยออนไลน์ด้วยกับชาวต่างชาติที่เขาแบบมีลักษณะที่ทุ่มเทกับลูก เพราะลูกดรีมอ่ะไม่ได้ปกติเหมือนเหมือนลูกคนอื่นตอนเล็กๆนะคะ เขามีภาวะหลายอย่างที่ผิดปกติ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิต แล้วดรีมก็สามารถทำได้ให้เขาปกติ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปกติยังไงก็ปกติ ก็ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าผิดปกติอะค่ะ จนกระทั่งว่าดรีมรู้สึกว่าดรีมมีความมั่นใจแล้วก็อยากจะช่วยเหลือแม่ๆทุกคนเลยเปิดเป็นร้านคลายกล้ามเนื้อชะลอวัยขึ้นมาก่อน เคลียร์ปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ เพราะความเครียดเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อตึงใช่ไหม แล้วก็พอต่อมาก็ มีแม่ๆที่เขาคุยกับใครไม่ได้ เขาก็มาคุยกับดรีม ก็รับปรึกษาปัญหา เรื่องลูก จนต่อมาก็เป็นหลักสูตรที่สอนการเลี้ยงลูก สอนตั้งแต่การอยู่ในท้องว่าเราต้องมีอารมณ์ยังไง เราต้องทำกิจกรรมยังไงให้เหมาะกับเราและลูกจะเป็นยังไง แล้วก็สอนตั้งแต่ ประเมินว่าเขาเป็นคนแบบนี้เขาควรเลี้ยงลูกเองเป็นครอบครัวเดี่ยวหรือว่าอยู่กับครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ย อย่างบางอย่างที่ง่ายๆดิมมันทำไม่ได้ต้นสาระแหน่เนี่ยดิมซื้อออนไลน์มาดิมปลูกไม่ได้เลย ดิมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าบางอย่างอ่ะเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรได้เหมือนที่คนอื่นเขาทำได้กันส่วนใหญ่ เราอาจจะทำอะไรได้ที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ แล้วยังไม่มีใครทำไง มันก็เลยไม่เป็นที่รู้จัก แต่ถ้าเราทำเมื่อไหร่มันก็จะเป็นที่รู้จักเหมือนที่ดิมทำขึ้นมาทุกวันนี้ มันก็เป็นที่รู้จักถึงแม้จะเป็นกลุ่มคนเล็กๆเฉพาะกลุ่มแม่แล้วก็เด็ก แต่ก็นั่นแหละ ก็คือรายได้ก็คือเงินตัวริมคนเดียวแล้วก็ทำคนเดียวเนี่ยจะให้ใครรู้จักอะไรนักหนาจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลเขารู้จักแค่นี้ก็ดีแล้วรู้จักแค่นี้ก็ทำให้ริมจัดสรรเวลาได้ที่จะทำงานที่จะดูแลทุกคนได้อย่างมีความสุขและริมก็ไม่เครียดริมก็ แต่งห้องทำงานของริมไป มีดอกมงดอกไม้มาจัด มีเวลาหาซื้อดอกไม้สีที่ตัวเองชอบ อ่ะ มี มีฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะ เห็นไหม ร่วง ร่วงคาตาเลยนะ ก็ ทำให้ทุกอย่างมันรู้สึกโอเค แล้วเราอะไปถ่ายทอดให้คนอื่น เวลาเขามีปัญหามาหาเราอะเราไม่พาให้เขาจมดิ่ง เพราะถ้าเราไปหาใครที่อารมณ์เขาแย่ เราก็กลับแย่ เพราะว่าตัวเขาเองยังไม่เคลียร์เขาเองเลย แล้วเขาจะช่วยเหลือใครได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ ไปรับคำปรึกษาจากใครอ่ะ ดูก่อนว่าเราจะคุยปัญหาให้ใครฟัง คนคนนั้นเขามีอารมณ์พื้นฐานของเขาเป็นยังไง ดอกไม้นี่สวยไหมคะ นี่แหละ ดิมยังไม่มีเวลาไปเดินหามาเลย แล้วไม่ใช่เป็นดอกไม้ธรรมดาในตลาดนะ เป็นดอกไม้ที่ว่าเขาเขาเป็นก้านยาวๆมาเลยอ่ะ ดอกไม้จากสวนเลยอ่ะ แล้วจะมีขายเฉพาะวันอาทิตย์ ดิมต้องเจียดเวลาวันอาทิตย์เพื่อไปหามัน มาเป็นเพื่อนกันนะ